สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องสาระน่ารู้ที่เกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรมทางอาญาสำหรับเด็กและเยาวชนตามกฎหมายไทยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการเยียวยาบำบำบัดฟื้นฟูแก้ไขพฤติกรรมการกระทำความผิดของเด็กเยาวชนของประเทศไทยอ่ะ ประเทศไทยเราก็ให้ความสำคัญมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็มีการจัดตั้งโรงเรียนดัดสันดานขึ้นนะครับ เพื่อควบคุมผู้กระทำความผิดที่มีอายุระหว่าง สิบถึงสิบหก ปีนะครับ ต่อมานะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ รัฐบาลก็เห็นว่าการปฏิบัติต่อเด็กในระหว่างจับกุมหรือพิจารณาคดีโดยใช้วิธีการแบบเช่นเดียวกับผู้ใหญ่มันก็อาจจะเป็นวิธีการที่ไม่เหมาะสมแล้วก็เป็นผลเสียนะครับ จนกระทั่งว่าปัจจุบันนะครับก็ ก็มีผู้มีวิวัฒนาการมาตามยุคตามสมัยจนถึงขนาดว่าณปัจจุบันก็มีการใช้พระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ทีนี้ก็มีวิวัฒนาการที่น่าสนใจนะครับ เรื่องการคุ้มครองสิทธิเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมนะครับ ก็มีอยู่ว่าเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ประเทศไทยก็ได้อะไรนะ ภคยานุวัตรอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะครับ มีผลบังคับใช้ในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็คำนึงถึงการปกป้องสิทธิของเด็กจากการถูกละเมิดในรูปแบบต่างๆนะครับ แล้วก็พูดง่ายว่าก็กฎหมายภายในของประเทศไทยก็ตื่นตัวนะครับ ในเรื่องการคุ้มครองสิทธิเด็ก โดยเฉพาะการคุ้มครองเด็กในกระบวนการยุติธรรม ในกรณีที่เด็กเป็นผู้กระทำความผิดแล้วก็เป็นผู้ถูกกระทำนะครับ เอาง่ายก็เริ่มตั้งแต่ชั้นจับกุม สอบสวน พิจารณาคดี แล้วก็การแก้ไขบำบัดฟื้นฟูภายหลังจากศาลที่มีคำพิพากษานะครับ ก็เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลแห่งสหประชาชาติ แล้วก็ประโยชน์สูงสุดของเด็กและเยาวชนเป็นสำคัญนะครับทีนี้นะครับก็มีเกณฑ์อายุของเด็กและเยาวชนสำหรับการรับโทษตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ ก็มีพูดง่ายว่า โดยทางการศึกษาทางการแพทย์ก็ให้เห็นว่านะครับเด็กที่มีอายุช่วง เจ็ดถึงสิบสอง ปีนะครับ ก็มีพัฒนาการความคิดสติปัญญาจริยธรรมที่ยังไม่สมบูรณ์ ก็ขาดความรู้สึกผิดชอบชั่วดี จึงไม่สามารถที่จะคาดการณ์ผลที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำของตนได้นะครับ ดังนั้นก็คือประมวลกฎหมายอาญาก็ได้กำหนดเกณฑ์อายุในการดำเนินคดีอาญาแก่เด็กเยาวชนครับ ให้สอดคล้องกับเกณฑ์อายุเด็กที่กำหนดไว้ในกฎหมายหลายฉบับของประเทศไทยนะครับ ทีนี้ครับประมวลกฎหมายอาญาก็ได้กำหนดเกณฑ์อายุของเด็กในกรณีที่กระทำความผิดอาญานะครับก็ให้เหมาะสมสอดคล้องกับกฎหมายไทยแล้วก็อนุสัญญาระหว่างประเทศนะครับมันก็จะแบ่งเป็น สามช่วงเออสี่ช่วงอายุนะครับช่วงแรกนะครับก็คือเด็กข้อแรกก็คือเด็กที่อายุยังไม่เกินสิบปี ข้อสองก็คือเด็กอายุกว่าสิบปีแต่ยังไม่เกินสิบห้าปีนะครับต่อมาก็เด็กอายุกว่าสิบห้าปีแต่ต่ำกว่าสิบแปดปี แล้วก็ บุคคลที่อายุตั้งแต่ยี่สิบ เออตั้งแต่สิบแปดปีแต่ยังไม่เกินยี่สิบปีบริบูรณ์นะครับก็จะมีอยู่ สี่ส่วน นะครับทีนี้ ก็คือมันก็มีข้อสรุปอยู่นะครับว่าเอาเป็นสี่ สี่ส่วนในการนำเสนอเรื่องเกณฑ์ของอายุนะครับก็คือเอาเกณฑ์แรกก็คือเด็กอายุไม่เกินยี่สิบปีนะครับก็มีมาตรการในการลงโทษก็คือเด็กนั้นไม่ต้องรับโทษ โดยให้พนักงานสอบสวนส่งตัวเด็กให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็กเพื่อดำเนินการคุ้มครองสวัสดิภาพตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นนะครับก็มีตามก็ที่มาก็คือจากประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบสามนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของเด็กที่อายุกว่าสิบปีแต่ยังไม่เกินสิบห้าปี ก็คือมาตรการในการลงโทษคือเด็กนั้นอ่ะไม่ต้องรับโทษแต่ก็ให้ศาลมีอำนาจดำเนินการวางข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆประกอบกับ ตามที่เห็นสมควรนะครับตามมาตราเจ็ดสิบสี่ก็มีอยู่ว่านะครับเด็กอายุกว่าสิบปีแต่ยังไม่เกินสิบห้าปีกระทำการอันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดเด็กนั้นไม่ต้องรับโทษนะครับแต่ แต่แต่แต่ แต่ให้ศาลมีอำนาจที่จะดำเนินการดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ว่ากล่าวตักเตือนเด็กนั้นแล้วปล่อยตัวไป และถ้าศาลเห็นสมควรจะเรียกบิดามารดาผู้ปกครองหรือบุคคลที่เด็กนั้นอาศัยอยู่มาตักเตือนด้วยก็ได้ สอง ถ้าศาลเห็นว่าบิดามารดาหรือผู้ปกครองสามารถดูแลเด็กนั้นได้ศาลจะมีคำสั่งให้มอบตัวเด็กนั้นให้แก่แก่ให้แก่บิดามารดาหรือผู้ปกครอง ไปนะครับโดยวางข้อกำหนดให้บิดามารดาหรือผู้ปกครองระวังเด็กนั้นไม่ให้ก่อเหตุร้าย ตลอดเวลาที่ศาลกำหนด นะครับ ซึ่งต้องไม่เกินสามปี และกำหนดจำนวนเงินตามที่เห็นสมควรซึ่งบิดามารดาหรือผู้ปกครองจะต้องชำระต่อศาลไม่เกิน ครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท ในเมื่อเด็กนั้นก่อเหตุร้ายขึ้นถ้าเด็กนั้นอาศัยอยู่กับบุคคลอื่นนอกจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองและศาลเห็นว่าไม่สมควรจะเรียกบิดามารดาหรือผู้ปกครองมาวางข้อกำหนดดังกล่าวข้างต้นศาลจะเรียกตัวบุคคลที่เด็กนั้นอาศัยอยู่มาสอบถามว่าจะยอมรับข้อกำหนดทำนองที่บัญญัติไว้สำหรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองดังกล่าวมาข้างต้นหรือไม่ก็ได้ ถ้าบุคคลที่เด็กนั้นอาศัยอยู่ยอมรับข้อกำหนดเช่นว่านั้นก็ให้ศาลมีคำสั่งมอบตัวเด็กให้แก่บุคคลนั้นไปโดยวางข้อกำหนด ดังกล่าวนะครับ สาม ในกรณีที่ศาลมอบตัว เด็กให้แก่บิดามารดาผู้ปกครองหรือบุคคลที่เด็กนั้นอาศัยอยู่ตามข้อสองศาลจะกำหนดเงื่อนไขเพื่อคุมความประพฤติเด็กนั้นเช่นเดียวกับที่บัญญัติไว้ในมาตราห้าสิบหกด้วยก็ได้ ในกรณีเช่นว่านี้นะครับให้ศาลแต่งตั้งพนักงานคุมประพฤติ หรือพนักงานอื่นใดเพื่อควบคุมความประพฤติเด็กนั้นนะครับข้อสี่ครับถ้าเด็กนั้นไม่มีบิดามารดาหรือผู้ปกครอง หรือมีแต่ศาลเห็นว่าไม่สามารถดูแลเด็กนั้นได้หรือถ้าเด็กอาศัยอยู่กับบุคคลอื่นนอกจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองและบุคคลนั้นไม่ยอมรับข้อกำหนดดังกล่าว ในวงเล็บสองนะครับศาลจะมีคำสั่งให้มอบตัวเด็กนั้นให้อยู่กับบุคคลหรือองค์การที่ศาลเห็นสมควรเพื่อดูแลอบรมและสั่งสอนตามระยะเวลาที่ศาลกำหนด ก็ได้ในเมื่อบุคคลหรือองค์การนั้นยินยอม ในกรณีเช่นว่า นี้ให้บุคคลหรือองค์การนั้นมีอำนาจเช่นผู้ปกครองเฉพาะเพื่อดูแลอบรมและสั่งสอน รวมตลอดถึงการกำหนดที่อยู่และการจัดให้เด็กมีงานทำตามสมควรหรือให้ดำเนินการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นก็ได้หรือ ห้าครับส่งตัวเด็กนั้นไปยังโรงเรียนหรือสถานฝึกและอบรมหรือสถานที่ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อฝึกและอบรมเด็กตลอดระยะเวลาที่ศาลกำหนดแต่อย่าให้เกินกว่าที่เด็กนั้นจะมีอายุครบสิบแปดปี คำสั่งคำสั่งของศาลดังกล่าวในข้อสอง สาม สี่ ห้านะครับถ้าในขณะ ใดภายในระยะเวลาที่ศาลกำหนดไว้ความปรากฏแก่ศาลโดยศาลรู้เองหรือคำเสนอของผู้มีส่วนได้เสียพนักงานอัยการหรือบุคคล หรือองค์การที่ศาลมอบตัวเด็กเพื่อดูแลอบรมและสั่งสอนหรือเจ้าพนักงาน ว่าพฤติการเกี่ยวกับคำสั่งนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปก็ให้ศาลมีอำนาจเปลี่ยนแปลงแก้ไขคำสั่งนั้นหรือมีคำสั่งใหม่ตามอำนาจในมาตรานี้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่สามก็คือเด็กอายุกว่าสิบห้าปี แต่ต่ำกว่าสิบแปดปี นะครับ ก็ให้ศาลพิจารณาถึงความรู้สึกผิดชอบและสิ่งอื่นทั้งปวงเกี่ยวกับผู้นั้นในอันที่จะควรวินิจฉัยว่าสมควรพิพากษาลงโทษหรือไม่ ถ้าไม่สมควรก็จัดการตามมาตราเจ็ดสิบสี่ ถ้าศาลเห็นสมควรว่าพิพากษาลงโทษก็ให้ลดมาตราส่วนลงกึ่งหนึ่ง ต่อมาครับ บุคคลอายุตั้งแต่สิบแปดปีแต่ไม่เกินยี่สิบปีกระทำการอันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดถ้าศาลเห็นสมควรจะลดมาตราส่วนโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ลงหนึ่งในสามหรือกึ่งหนึ่งก็ได้ ครับตรงนี้ก็จะ แบ่งเป็นสี่ส่วนในช่วงอายุนะครับ ก็พูดง่ายนะครับก็คือก็ทวนอีกครั้งนะครับก็เกณฑ์อายุก็คือเกณฑ์แรกก็คือเด็กอายุไม่เกินสิบปี เกณฑ์ที่สองอายุกว่าสิบปีแต่ยังไม่เกินสิบห้าปีเกณฑ์ที่สามอายุสิบห้าปีแต่ต่ำกว่าสิบแปด เกณฑ์ที่สองคือตั้งแต่สิบแปดแต่ไม่เกินยี่สิบ นะครับ โอ้สับสนอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็คือสรุปก็คือเกณฑ์อายุของเด็กเยาวชนผู้กระทำความผิด อาญาแล้วก็ การคุ้มครองสวัสดิภาพก็ยังมีความแตกต่างกันในแต่ละช่วงอายุนะครับก็พูดง่ายว่าเด็กอายุไม่เกินสิบปีทำความผิดอาญาเด็กนั้นก็ถือว่า เป็นผู้กระทำความผิดนะครับ เพียงแต่ไม่ต้องรับโทษนะครับพูดง่ายผิดอยู่นะแต่ไม่ต้องรับโทษ เพราะกฎหมายมองว่าเด็กในอายุช่วงดังกล่าวนั้นยังขาดวุฒิภาวะและความรู้สึกผิดชอบชั่วดีจึงควรให้โอกาสในการอบรมสั่งสอน ให้ดีขึ้นไปแล้วก็ปรับตัวให้อยู่ในสังคมต่อไป อย่างไรก็ตามครับหากมีบุคคลอาศัยช่องว่างของกฎหมายที่ใช้ให้เด็กอายุไม่เกินสิบปีกระทำความผิดซึ่งเด็กไม่รู้ว่ากระทำนั้นเป็นความผิดเช่นนี้แล้ว ย่อมถือว่าเด็กไม่มีเจตนาในการกระทำความผิดนะครับส่วนผู้ใช้ให้กระทำความผิดถือว่าเป็นตัวการร่วม ต้องรับผิดแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดด้วยตัวเองนะครับแต่ถ้าเด็กรู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นความผิดหรือเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายอาญาก็ถือได้ว่ามีการกระทำความผิดแล้วแต่เด็กนั้นไม่ต้องรับโทษ ส่วนบุคคลที่ใช้ให้เด็กทำต้องรับผิดในความผิดที่ เด็กทำฐานเป็นผู้ใช้ให้กระทำผิดซึ่งต้องรับโทษสำหรับความผิดนั้นอย่างผู้กระทำความผิดนะครับแต่สำหรับเด็กที่อายุเกินสิบปีแต่ไม่เกินสิบห้าปีกระทำความผิดอาญาก็อาจจะไม่ต้องรับโทษเนื่องจากเด็กวัยนี้อยู่ในวัยที่คึกคะนองอยากรู้อยากลองนะครับถูกชักจูงง่าย ดังนั้นนะครับจึงจำเป็นต้องมีการว่ากล่าวตักเตือนหรือส่งตัวไปยังสถานอบรมหรือองค์กรที่ศาลเห็นสมควรเพื่อขัดเกลาให้เยาวชนเป็นคนดีต่อไปนะครับส่วนบุคคลที่มีอายุเกินสิบห้าปีแต่ต่ำกว่าสิบแปดปี ซึ่งอยู่วัยที่รู้ผิดชอบของการกระทำนะครับว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นความผิดหรือไม่แม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่ยังมีความหลงผิดได้ง่ายก็ตามแต่กฎหมายก็มองว่าเยาวชนในช่วงอายุดังกล่าวก็สามารถมีสามัญสำนึกความรับผิดชอบได้เท่ากับผู้ใหญ่ จึงเห็นควรลงโทษให้เทียบเท่าผู้ใหญ่ได้แต่ลดโทษนะครับให้เป็นไปกรณีขึ้นอยู่กับความร้ายแรงแล้วก็พฤติกรรมและดุลพินิจของศาลตามความผิด ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกับเยาวชนอายุ สิบแปด ปีแต่ไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับ หากศาลเห็นสมควรจะลดมาตราส่วนโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นลงหนึ่งในสามหรือกึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ พูดง่ายว่าก่อนที่จะจบคลิปนะครับก็ทบทวนช่วงอายุอีกครั้งนะครับก็คือช่วงแรกก็คือเด็กอายุไม่เกินสิบปี สอง อายุ กว่าสิบปีแต่ยังไม่เกินสิบห้านะครับ สามครับอายุสิบห้าปี แต่ต่ำกว่าสิบแปดปี อ่ะเกณฑ์ที่สี่ครับสิบแปดปีแต่ยังไม่เกิน ยี่สิบปีนะครับก็มีสี่ช่วงอายุเนี่ยนะครับเช่นแบบ keyword เด็กนะครับ เด็กเยาวชนนะครับก็เป็นเรื่องที่เอามาศึกษาเป็นเรื่องที่เป็นคลิปที่น่าสนใจนะครับ ทวนไว้เติมความรู้วันละนิดกันลืมนะครับเรื่องเด็กเยาวชนนะครับก็สาระน่ารู้วันนี้ก็สวัสดีครับ